นี่ก็จะมีหลายสีนะคะ300ทุกคน ผ้าดีมาก300เขาก็จะมีหลายสี สีฟ้า ขาวครีมดำอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยสวยมากทุกคนมันออกแนวแบบว่าเป็นอันนี้150ตัวเดียวก็ได้ราคานี้เหรอคะ โอ้โหทุกคน150มีหลายสีเห็นไหมอยู่บนหุ่น150นะคะ โอ้ยสวยจัง200นะคะเขาจะเป็นแบบ นี่จะมีหลายสีขาวครีมชมพู เงี้ย อันนี้ก็สวยน่ารักเนาะหวานๆนะคะ สีขาว สวัสดีค่ะวันนี้ดาวจะพาทุกคนมาเดินห้างแกรนด์ไดมอนด์พลาซ่าค่ะห้างแกรนด์ไดมอนด์พลาซ่าก็จะเป็นอีกหนึ่งห้างนะคะที่มีร้านขายเสื้อผ้าสวยๆเยอะมากค่ะทุกคนห้างนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับแพลตตินัมเนาะถ้าเราเดินเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นแพลตตินัมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ เสื้อผ้าก็จะเป็นแนวแบบว่าเป็นวัยรุ่นนะทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบ มีใหม่มาเรื่อยๆค่ะวันนี้ดาวก็เลยจะพาทุกคนมาดูนะว่าช่วงนี้เขามีเสื้อผ้าแนวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ บอกเลยว่ามันมีแต่สวยๆเนาะ นี่นะคะเดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยเสื้อผ้าเยอะมากเป็นอีกหนึ่งห้างนะคะที่ใครมาแถวประตูน้ำหรือว่าแพลตตินัมเนี่ยไม่ควรพลาดนะคะต้องเข้ามาเดินต้องแวะเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เนาะเสื้อผ้าก็จะสวยๆเยอะมากแล้วราคาก็ไม่แพงนะเริ่มต้นที่ประมาณแบบ200ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะเป็นงานป้ายหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ดูที่นี่เขาก็จะมีทั้งหมด4ชั้นเนาะ แต่ว่าดาวเดินเนี่ยจะเป็นชั้น2นะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูเสื้อผ้าที่นี่สวยมากอุ๊ยนี่กระโปรงตัวนี้สวยจัง เนี่ยสีขาว เป็น เขาเรียกอะไร ลูกไม้อะ เนี่ย สวยจังเลย สีขาว แล้วคนก็มาเดินกันเยอะมากๆนะคะที่นี่เสื้อผ้าก็คือจะมีอัปเดตใหม่ตลอดเลย มีทั้งแขนสั้นแขนยาวเสื้อเชิ้ตกางเกงอะไรอย่างเงี้ยมีหมดนี่ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มร้อนเนาะเสื้อเชิ้ตแนวนี้ก็จะกำลังมาแรงนะเพราะว่าใส่เที่ยวใส่อะไรอย่างงี้ได้นะคะกันแดดกันลมกันอะไรอย่างเงี้ย ได้ดีเนาะ จะเป็นชุดแบบสวยๆเป็นเซตแบบนี้ก็มี เนี่ย นี้ก็สวยนะ มีเสื้อมีกระโปรงเป็นคู่เลย นี่ กระเป๋าก็มีนะคะ ส่วนมากราคาเขาก็จะแปะไว้เนาะ ว่า ชุดละเท่าไหร่อะไรยังไงนะส่วนมากนะเขาจะแปะเนาะ เสื้อแขนยาวกันหนาวอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่นะคะ มีชุดนอนก็มี ชุดนอนลายการ์ตูน นี่ก็จะเป็นเซตแบบนี้กางเกงเสื้อเชิ้ตเขาก็ขายแยกนะแต่เขาก็แบบใส่หุ่นให้เราดู
เดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนยังโหจัดเต็ม
นี่เดี๋ยวจะพาไปดูร้านนู้น ดูร้านนี้ร้านนี้สวยเสื้อผ้าสวยๆเยอะ แต่ละช่วงอะเสื้อผ้าเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะก็จะมีใหม่มาเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็สวย สีนี้ก็สวยนะเป็น free size นะคะส่วนมากที่เราเห็นก็จะเป็นงานแบบ free size เลยนี่ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ต นี่ วันนี้ก็สวยอะผ้าดีนะคะเป็นงานป้ายอันนี้เท่าไหร่เอ่ยเขาแปะไหม ไม่มีบอกอาจจะต้องถาม ว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไง นี่ โอ้ทุกคนดูสีสวยมากผ้าอย่างดีอุ้ยนี่สวยจังเลยอ่ะ นี่เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ โทษนะคะนี่ตัวเท่าไหร่ล่ะคะ เท่าไหร่นะ300 300เขาก็จะมีหลายสี สีฟ้า ขาวครีมดำอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยสวยมากทุกคนมันออกแนวแบบว่าเป็น เสื้อเชิ้ตแบบผ้ายีนขอบอะไรอย่างเงี้ยทรงขอบอะ แล้วก็จะมีทรงยาวเต็มตัวอันนี้เขาก็จะใส่ได้หลายแนวมาก ผ้าดีมาก สวยมากนี่ นี่ก็300นี่ก็จะเป็นผ้า เขาเรียกว่าผ้าซาตีนไหมนี่ก็จะมีหลายสีนะคะ300ทุกคน ผ้าดีมาก การตัดเย็บก็โอเคนะ ดีนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีข้างในกางเกงก็มี เนี่ย ร้านนี้อยู่ชั้น2นะคะใครมาห้ามพลาดเลยเขาจะมีหลายแบบนี้เป็นเซตก็มีนะคะ เป็นเสื้อแนวแบบเป็นเซตเนาะเสื้อกางเกงคู่กันอย่างเงี้ย ก็มีนะ แขนสั้นก็มี โอ้แขนสั้นตัวเท่าไหร่ล่ะคะ อันนี้150ตัวเดียวก็ได้ราคานี้เหรอคะ โอ้โหทุกคน150มีหลายสีเห็นไหมอยู่บนหุ่น อุ้ยน่ารักจังนี่150นะคะ โอ้ยสวยจัง150ผ้าไม่บาง ไม่บางแล้วก็ไม่หนามากก็เนี่ย จะมีหลายสี150 บาท ทุกคนสวยเนาะ150นะคะ ไปดูทางนี้ จะมีเยอะมาก หลายแบบ ก็ลองมาดูนะคะ อันนี้ก็ร้านนี้ก็จะอยู่ชั้น2เนาะ ดู สวย เดี๋ยวไปดู มีอีกเยอะนะคะ นี่แค่ชั้น2นะ เฮ้ย นี่200สวย 200ไปต่อ <laughs> นี่ก็สวย มีทุกแบบทุกแนวจริงๆ นี่ก็200นะ เขาจะแปะราคาอันไหนที่ไม่แปะก็ต้องถามนิดนึง ส่วนมากก็จะอยู่ที่200 250 300อะไรอย่างงี้แหละ โอ้ยนี่ก็สวยอ่ะ ดูชุดที่ใส่หุ่นเนี้ย สวย นี่ก็สวย สวยมาก ไปทางไหนดี <laughs> มีแต่สวยๆ เฮ้ยเชิ้ตนี้ก็สวยนะ ลายๆเนี้ย อุ้ยผ้าดี อันนี้เท่าไหร่เอ่ย เนี่ย สวยจัง อุ้ย เนี่ยสวย ร้านไหนของร้านไหน เดี๋ยวนะ ไม่มีป้าย ราคาบอก ไป <laughs> จะถามใครก็ไม่รู้ ดู นี่ชั้น2 เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น3บ้าง เยอะมากที่เนี่ย เนาะ200นะ เดี๋ยวไปดูชั้น3กัน คือร้านส่วนมากอะที่ดาวไม่ได้ถามราคา เพราะว่า ด้วยความที่เขาตั้งแบบติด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 กัน เราแทบแยกไม่ออกว่าร้านไหนเป็นร้านไหนเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะไปนั่งถามเขาก็แบบ หาคนถามไม่ถูกอะทุกคน นี่เราขึ้นมาชั้น3นะคะ ก็มาดู ชั้น3ก็จะมี เสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย นี่200อุ้ยอันนี้400เป็นแบบ เป็นสูตร400นะคะ อันนี้250คนที่เดินส่วนมากก็จะเป็นต่างชาติ ต่างชาติเยอะมาก ต่างชาติเยอะมากๆนะคะ นี่ก็สวย 200 นะคะ สวยจังเลย มีหลายสี ผ้าดีมาก รองเท้าก็มีนะ นี่มาดูทางนี้ก็จะเป็นรองเท้า ก็จะเริ่มต้นที่ 390 บาท 200 ก็มีนะรองเท้า อันนี้ก็จะ 200 นะ คู่ละ 200 ก็คือจะมีหลายแบบมาก 200 มีแต่สวยๆทุกคน อันนี้ 250สวยเนาะ ใส่ไม่ได้ <laughs> ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น 4 ชั้น 4 ก็มีเสื้อผ้าสวยๆเยอะนะคะ นี่ขึ้นมาชั้น 4 แล้ว ชั้น 4 ก็มีสวยๆเยอะนะคะ นี่ 200 กระโปรงอะไรอย่างเงี้ย นี่ 250 สวยๆ ก็จะเยอะแยะมากมาย สวยๆเต็มเลย นี่ก็จะเป็นแนวแบบว่า เขาเรียกผ้าอะไร ผ้า ปัก ผ้าทอ ผ้าอะไรเงี้ย ผ้าลูกไม้ เต็มเลย นี่ก็สวย แต่ว่ามันร้อนแล้วนะเดี๋ยวนี้ เนี่ยเสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยก็สวยนะคะ ผ้าจะพลิ้วๆนะ สวยจัง ตัวเท่าไหร่เอ่ย วันนี้ตัวเท่าไหร่คะ 250 บาททุกคน มีหลายสีนะ สีขาว สีครีม สีน้ำตาล สีดำ มีหมด 250 บาท เยอะมาก ดูมีหลายแบบมาก แนวนี้ก็มีก็จะเป็นเซตนะ มีเสื้อกับกางเกง ขาสั้นนะคะ เซต สวย เต็มเลย สวยมาก ต้องมาดูนะคะ แกรนด์ไดมอนด์พลาซ่าเนาะ ห้างแกรนด์ไดมอนด์พลาซ่า ก็จะอยู่ข้างๆแพลตตินัมนี่มี200อุ้ยสวยจัง 200นะคะ เขาจะเป็นแบบ เขาเรียกผ้าอะไรอะ แล้วคอเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย มีหลายสีนะ นี่กระเป๋าเขาก็น่ารักเนาะ นี่จะมีหลายสี ขาวครีม ชมพู เงี้ย น้ำตาล สวย อันนี้ก็สวย น่ารักเนาะ หวานๆนะคะ สีขาว สวยจังเลยอ่ะ 200นะคะ
ทำได้เราได้ค่ะ ว่าสองแล้วนะคะ
200อุ๊ยนี่ก็น่ารักจังเลย เป็นเดรสอะทุกคน ฟูๆฟ่องๆ เออ น่ารักเนาะ เนี่ย มีหลายสีด้วย เป็นเดรสนะคะ สวยดี นี่ ดูนี่ก็สวย ที่เขาใส่เป็นหุ่นโชว์ ก็สวยนะคะ สวยมาก อันนี้150
ไม่รู้
150นะคะ เป็นออกแนวผ้าไหมพรม 150สวย ข้างในก็มี อันนี้200 200นี่ อ้าว มันจะมี200กับ200กับ150อ๋อ ถ้าเป็นแบบกางเกงอ่ะ200ถ้าเป็นเสื้อฝั่งนี้อ่ะ150นะคะ ก็จะมีหลายแบบ ก็ต้องมานั่ง เลือกเอา จะชอบแบบไหน นะ
นี่เดี๋ยว50นะคะสองแล้ว
อันนี้150เหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
ใส่หุ่นเนี่ยแบบเนี้ย150ก็จะมีหลายสี โอ้ ผ้าดีนะคะ ผ้าแบบ ออกแนวผ้าไหมพรมนิดหน่อย เขาเรียกผ้าอะไรเนาะ นี่ อันนี้ก็สวย เสื้อเป็นเสื้อกล้ามแล้วก็แต่งแบบเนี้ย วันนี้ก็สวยอะทุกคน เขาจะแต่ง หลายแบบ อันนี้เท่าไหร่ล่ะคะ200ส่วนมากอะราคาก็จะประมาณนี้นะคะ150 200อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ไปจากราคานี้มาก250บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ อุ้ยอันนี้สวยจัง นี่ มีสีเดียว อุ้ยนี่สวยจัง สีดำ สีเขียว200นะ สวยจังเลยทุกคนเสื้อผ้าเยอะมาก แล้วมาดูตรงนี้ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ มีหลายสีมีปกมีอะไร สวย200นะเนี่ย200นะคะ ไปต่อ เยอะมากชั้น3นะ เยอะมากๆก็จะมีทุกแบบเสื้อกล้ามก็มีเสื้อเชิ้ตช่วงนี้เสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะมากๆนะคะ เนี่ย แนวเนี้ย สวย สวยมาก ต้องมาเดินแนะนำ ห้างแกรนด์ไดมอนด์พลาซ่านะคะทุกคนเยอะมากเสื้อผ้าสวยๆเต็มไปหมดเลย นี่ก็จะเป็นเซตนะ นี่150โอ้เสื้อผ้าไม่แพง เอาจริง อยู่ที่150 200 250อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะอยู่ที่ราคานี้แล้วก็ขึ้นมาอีกหน่อยก็300นะคะประมาณนี้ทุกคนราคาจะอยู่ประมาณนี้แหละ อาจจะมีบ้างบางร้านที่แบบ350 400อย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ไงแต่ส่วนมากหลักๆก็จะอยู่ที่นี่แหละ150 200 250เงี้ยหลักๆเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับห้างแกรนด์ไดมอนด์พลาซ่าเนาะใครที่กำลังมองหาแหล่งช็อปเสื้อผ้าสวยๆนะคะ แนะนำเลยค่ะห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนส่วนคลิปหน้านะดาวจะพาทุกคนไปล้อไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ